ผมอาบ
ผมที่น้ำนี่
ไม่ผมอาบคนเดียว
ตรงนี้แหละนะท่านว่าน้ำแร่น้ำสะอาด
ผมอาบคนเดียว
ตรงนี้แหละนะท่านว่าน้ำแร่น้ำสะอาด
อ๋อเมื่อก่อนนี้มันมีบ่อน้ำเหรอพี่นันนี่มันมีบ่อน้ำเหรอพี่นัน
น้ำไหลมาตั้งแต่โน้น
อ๋อนี่เป็นบอกเลขกันอยู่อันนี้พี่บรรเย็นหวัดดีจ้ะอันนี้เป็นบอกเลขกันอยู่อันนี้พี่บรรเย็นหวัดดีจ้ะอันนี้เป็นบอกเลขกันอยู่อันนี้พี่บรรเย็นหวัดดีจ้ะอันนี้เป็น
ไม่ทันแล้วนี่
เกิดไม่ทันโอ้ยผมจะไปเกิดทันอะไรเล่าผมเกิดมาก็ฟังเพลงบอดี้สแลมแล้ว จริงๆนะฮะ <laughs> ทำน้ำโยก
ทำน้ำ
อันนี้เนี่ยคนนี่ล่ำลือกันมาจนผมต้องขับรถนำหน้ามาดูเลยนะจะบอกให้นะตามั่นนะ
ครับผม
สุดยอดจริงๆเลย เดี๋ยวผมจะขอกินได้ไหมเนี่ย
กินก็ได้ไม่เป็นอะไรปลอดภัย
พี่นันถือกล้องให้ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะกินคุยกับตามั่นเนี่ยมาเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้เห็นในบรรยากาศเดี๋ยวตามั่นอยู่นู้นนะ
ผมกินก่อนนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเด้ผมกินก่อนตากินก่อน
ผมกินก่อน
นี่เดี๋ยวให้พี่นันถือ เห็นไหมหัวผมขาดไหมพี่นัน
อืม
รสชาติเป็นไงน้ำบาดาล
โอ้อร่อย
แต่น้ำมันใสมากนะพี่นันนะ
ใสไม่มีอะไร
เดี๋ยวมาผมกินมั่งตาเมื่อกี้ตากินริมไหน
ริมนี้
ริมนี้ ไม่ได้เดี๋ยวมันต้องคนละริมเดี๋ยวไม่ใช่ล้างก่อนดิ
อย่าเพิ่งนะ ล้างก่อนโอ้ล้างก่อนยาโควิดเลย
โอ้โหไม่ได้เดี๋ยวเป็นโควิดทำไงอ่ะ
โอ้
ผมก็ระแวงผมเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเพิ่งล้างอีกทีเรื่องเนี่ยเดี๋ยวคนดูเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ยมักง่าย
ครับผม
ใช่ไหม เนี่ยมาจัดเลย
อย่ากินเยอะไม่บาง
โอ้ ไอ้นี่มันขันล้าง
ล้างอะไรก็จะได้
มันขันล้างอะไรสักอย่างมันขันอย่างเงี้ยเคยเห็นตามวัดเนี่ยเอ้า
ล้างอะไรก็ล้างไปเลย ไม่เป็นไร
กินก็กินวะเอ้า
กินไปเลย อะไร
นี่รสชาติเหมือนน้ำที่เขาขายเป็นขวดเลย
รส ครับผม
อร่อยพี่นัน ไม่มีรสอ่ะไม่มีรสไม่มีกลิ่นนะบอกมีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นหรอกแต่ว่ามี
เฮ้ยมีกลิ่นโคลนหน่อยๆ
กินโคน
มันเป็นรสอะไรเป็นกลิ่นโคลนนิดๆแต่ว่ามันใสนะแต่ก่อนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
กลิ่นโคลนสาบควายไม่ใช่
อืม
นี่มีกลิ่นขี้โคลนจริง
ไม่ใช่
นี่
มีกลิ่นขี้โคลนนิดๆน้ำเย็นหน่อยๆแล้วก็อร่อยอ่ะ นี่มันไม่มีรสชาตินะมันอร่อยนะแม่นะ กินหมดเลยได้ไหม
หมดก็ได้ไม่เป็นไร
นี่ผมถามจริงเลยจะเอาขันมากินน้ำกันเนี่ยล้างก็ไม่ล้างโอ้โหเป็นขี้ตะไคร่ โอ้โหนี่สมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดกันแบบว่าแบบไม่ต้องเซ็นเซอร์นะใครดราม่าไม่ต้องฟังนี่ขันล้างตูดเลย
ครับ
โอ้โหเอามาตักน้ำให้กินดูตะมั่นแกทำ สุดยอดสุดยอด
ล้างอะไรกินได้
ไอ้นี่น้ำแร่น้ำวิตามินเนี่ยไม่ต้องกินละสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีฮะรีบกลับไปไหนอ่ะ
ครับ กลับเลยเหรอ
โอ้โหบ้านไม่หนีหรอก เดี๋ยวขอล้างหน้าก่อน
ครับผม
นี่ก็โยกอย่างนี้น้ำก็ไหลเลยเหรอ
ไหลเลย
สุดยอดเลย
เขาเอาปั้มใหญ่ใส่ตรงนั้นเขา
ก็นี่ ปั๊มใหญ่เหรอ
ทำสวนอยู่ในลูกสาวทำสวน เขาเปิดแล้วมัน
อร่อยดีเว้ย
ขึ้นมันน้ำดอกอะไร
ตาเดี๋ยวผมขอกรอกไปสัก20 ลิตรได้ไหม
เอาเลยครับ
เอาไปกินนะครับไปกินที่บ้าน
ครับผม
ผมโยกมั่งผมโยกมั่ง
ระวังมันหลุด
เดี๋ยว
มันเกี่ยวมันไม่ติดกัน มัน
โอ้ยมันก็หนักเหมือนกัน เฮ้ยน้ำไหลเลยพี่นันดูดิ
ไหลเลย
อืมใช้คันโยกเหรอ
เขาเลยทำโยก
โอ้ยมันไม่มันเฮ้ยหลุดเลย
มันหลุด หลุดได้
โยกไม่เป็นมันหลุดอ่ะ
เอาแล้วเว้ย
ระวังหน่อย
โอ้ยมันก็หนักนะเนี่ย
หนักเลย
โอ้ยน้ำไหลน้ำไหลแรงมากเลย
น้ำบาดาลเนี่ย
น้ำบาดาล
ยิ่ง เราโยกเร็วนี่น้ำมันยิ่งแรงใช่ไหมตา
โอ้ยิ่งระวังแล้ว
เหรอ โอ้สุดยอดเลยเอาโอเคพี่นันขอบคุณมาก
มา
ไม่เคยเห็นก็เห็นนะเดเนี่ยเหลือเชื่อ สุดยอดเลย ไม่เคยเห็น
แถวบ้านนี้เคยมี
ไม่มีผมโตกรุงเทพผมเกิดกรุงเทพจะไปเห็นอะไรล่ะกรุงเทพมีแต่น้ำประปา
บ่เคยเห็นก็เห็น
ไรนาก็บ่เคยเห็นเนาะ
เคยไร่นายายผมคนอยุธยาเขาก็ทำนากันอยู่ ก็อยู่อยุธยาอยู่สระบุรีอยู่อะไรเนี่ย
แต่ก่อนนะคนดังเอาเด้บ่ได้ใส่
แล้วทำไมไปอยู่ทางเหนือ
ฮะ
บ่ใส่ว่านเด้
ก็อยากอยู่ทางเหนือเนี่ยถามได้ถามไม่คิดถามออกสื่อโถ เราก็ต้องมีปิ๊กดิ๊กลุกดิ๊กมั่งเลยแหละ
โอ้ย
เนาะ
เห็นหน้าตัวจริงแล้วเบิ่งแต่ทั่วไทยนิวเบิ่งแต่หน้าเฟซ
เคยดูด้วยเหรอ
เนี่ย
ทุกวันทุกวัน
เฟซคู่มือโทรศัพท์แล้วจ้องคู่มือ
เฮ็ดทุกมือเลยกะ
จ้ามื้อเช้าก็เบิ่ง
เป็นตัวจริง
เบิ่งทุกวันเลยกะ
จ้า
โอ้ไม่ธรรมดา
แต่นอนก็ลักษณะ
สามผู้เฒ่าเฝ้าจีวรก็ได้นั่นละนี่ล่ะไปซื้อเลข
แบบนี้แหละแบบนี้แหละอยู่นี่ ก็ได้
สามผู้เต้าเฝ้าจีวรนี่ดังมากนะ
วันนี้แล้วพันได้เข้าบ้านเลขที่อีกบ้านเลขที่เงินทันดังอีก
คลิปเนี้ย
หลวงตาไปผักนะ
พักหลังไหนวันหนึ่งเนี่ยพักประมาณ3 หลังซื้อกันไม่ไหวแล้วเลขอ่ะ เอาเถอะใครซื้อหลวงตาบุญชื่นเขาบอกว่าถ้าใคร ใครซื้อหวยเนี่ยขอให้ไม่ถูก แต่โอ๊ตเข้ามาบอกเพราะว่า พี่บังหลวงตาบอกว่า ลูกศิษย์น่ะใครซื้อหวยขอให้ไม่ถูกโอ้โหเวรเลยซื้อไปตั้ง50-60 ใบแล้ววันนั้น นึกในใจกูไม่น่าซื้อเลยก็จริงๆไม่ถูก
ไม่ถูกเลยกินข้าวก้นบาทหลวงตาบ่เคยถูกบาท
โอ้โห ไม่เขียนเลย ต้องไม่กินแล้ว
กินข้าวก้นบาทแล้วจะบ่ถูกนะ
เคย
โอ้ถ้างั้นไม่กินแล้วเอาถูกหวยไม่กินดีกว่า
แต่ว่ามันมีโชคมีลาภมีโชคเนาะอยู่ดีมีแห้งแหละ
มีได้โชคลาภไม่มีได้ไงล่ะโอ้โหมีทั้งลาภทั้งข้าวเหนียวเลย
ไม่มีลาภ มีทุก
กินกันไม่ไหวเลยน่ะ คนหนึ่งก็เดินกันผอมผมเดินอ้วนเลยโอ้โห กินทั้งวัน นี่บรรยากาศดีจริงๆนะหลายคนนี่ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวตามั่นคนไหนเป็นน้องหลวงตาบุญชื่นคนไหน
นี่ไงสองคนเนี่ย
สองคนเนี้ย
จ้า
โอ้ นี่ชื่ออะไรชื่ออะไรคนนี้
แม่เสือวอนาม
เสือ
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 เสือวอนาม เสือสระเอ
สอเสือออ่าง
ออ่าง
อ๋อสระเออ
สอเสือออ่าง
สระเออเป็นไงวะนี่
สระเอ
สระเอปะโถเอ้ยสระเอสอเสือออ่าง
ใช่
เสือ นามสกุลอะไรนะ
วอนามเอาทางสามี
วอนนามเอาเป็นแหมมีสามีแล้วเราสวยเนี่ยแหมธรรมดาต้องมีมั่งละ
<laughs>
อายุอะไรอายุอะไรเนี่ยอายุอะไร
64ค่ะ
64
ย่างเข้า
ย่างเข้า64โอ้อายุอ่อนกว่าหลวงตาบุญชื่นเกือบ10 ปีนะ
น้องคนที่
คนที่สามคนสุดท้องเนาะ
คนที่สี่
เอาไปเถียงกันก่อนว่าใครจะคนสุดท้องใครจะคนก่อนหลัง
คนสุดท้อง
อ๋อนี่คนสุดท้องอันนี้แล้วยายนี่ชื่ออะไรจ๊ะ
สวยสวย
ชื่อยายสวย
คำสวย
คำสวยคำสวยนามกุลอะไร
นนท์ละผล
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
67
67อันนี้ยายสวยอันนี้ยายเสย